เอาพระมาติดเต็มเลย ติดรอบ
อยากรู้อะไรจุดไฟครับ
โอเค นี่ประติมากรรมของท่าน มีพระองค์ใหญ่ติดข้างผนัง
หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจ มาขอพร
หลวงพ่อทันใจ วันนี้เรามาขอพรกัน หลวงพ่อทันใจ
หมอนต่อ
ข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ นี่ข้างหลัง
ต่อเงินต่อทองครับ
ต่อเงินต่อทองมีโชคมีลาภใช่ไหม นี่ผนังท่านจะเป็นพระองค์ใหญ่
ครับเศรษฐีครับ
ไหนอะไปใช่
มีเยอะเลยครับ เชิญเข้าไปดูด้านในนะครับ
ตามไปครับ ตามคุณดู
กำแพง เป็นหินอ่อน ใช่ไหม สวยงามมาก
นี่ก็จะเป็น
นี่เป็นพระกุ
พระกูทางเชียงรายนะครับ
ทางภาค เหนือของ มีหลากหลาย นี่เป็นพระ
นี่นะครับ นี่คือพระ ดูครับนี่ครับสมเด็จนะครับ อันนี้ขุนแผนระยองครับ
ไอ้พิมพ์ไม่ใช่อันนี้พิมพ์
นี่ท่านนำมาโชว์
อืม
ที่ตู้
ใช้ที่ไหนอ่ะ
อืม นี่ไง
ไม่ใช่
มีชื่อ
ไม่ใช่
อันนี้นำมาโชว์ที่ตู้
อีกคนหนึ่ง ต่อทองอ่ะ
โอ้โห สวยมาก สวยมาก
อยากดูพิมพ์ที่ใช่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมหาให้ครับวันนั้นผมเห็นอยู่ผมจำไม่ได้อยู่
เยอะมากที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ พระ
นี่ครับ
นี่เป็นประตูโบราณที่เก่าแก่มาก รอบๆก็จะมี พระ ติด เต็มรอบโบสถ์นู่น โอ้ย
สมเด็จ
พระสมเด็จ
ที่จะเอามาโชว์ในตู้
ที่เอามาโชว์ในตู้มี
เจอไหมครับ
หลากหลายนะคะ
เจอไหมครับเจอไหมครับ เราจะมาเจอ
ท่านทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ให้คนได้มากราบไหว้มาชม มีทั้งเนื้อผงเนื้อชิ้น
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อ ชิมเนื้อผง
นี่ปู่ทวด
มาก
ปู่ทวดวัง สวยงามจ้ะ หลายนะ เราเข้ามาอีกโบสถ์หนึ่ง นี่ ท่านก็ได้นำพระมาติดรอบโบสถ์
โอ้โห
มาพูดหน่อย
โอ้โห
นี่ เขาก็เอาพระมาติดรอบโบสถ์
ติดรอบเลยนะสมเด็จ
สวยมากค่ะ
ทุกจุดนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะครับเนี่ย
ทุกจุดทุกจุด
อันนี้จะเป็น
งาน ที่สวยงามมาก
นี่เราจะมาดูตรงนี้นี่ สมเด็จ นะครับ
ให้คนรุ่นหลังได้ดูเอามาโชว์
ดูนะครับนี่ อลังการมาก
นี่ มีฝังพลอย
ถ้าใครมีโอกาสต้องมาที่นี่นะครับเนี่ย
ต้องมาเที่ยวมาชมอ่ะ สวยงาม มีพระ ต่างๆให้ชมหลากหลายที่มีพระรอดซุ้มกอขุนแผน นางพญา
หาดูได้ยาก
ดูได้ยาก ที่นี่น่าจะมีประมาณ10,000 กว่าชิ้น เต็มไปหมดเลยทั้งผนังทั้งในตู้ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มกอติดรอบ เลยนะ มีให้ชมมากมาย
เรามาดู วัตถุมงคลที่เก็บสะสมไว้ที่นี่ หลากหลายมาก
ส่วนหนึ่งก็นำมาเก็บสะสมไว้ที่นี่
ทั้งหายากหาชมได้ยากมากเลยนะมีทั้ง หล่อโบราณ หล่อโบราณเนื้อสำริด ก็จะเป็นหยก นี่นะครับดู ถ้ามีโอกาสต้องมานะครับเนี่ย นี่ สมเด็จนะครับนี่
สมเด็จองค์ใหญ่จ้ะ สวย
นี่
มาติดผนังให้เราได้ชมกันกราบไหว้
สาธุสาธุ นี่
เราชมไปเรื่อย
อลังการมากเลย
ๆอลังการมากเลย
มาครับเนี่ยนี่
นี่
ดู
โอ้อันนี้เป็นพระรอด
พระรอดเห็นไหมครับ
ติดตามซุ้มประตู
นี่
โบสถ์อีกที่หนึ่ง อาจจะ มีเครื่องสังคโลก นี่มีพระ
สังคโลกนะครับมาดูมันก็จะเป็นเนื้อชินของโบราณนะครับสวยๆที่สะสมอยู่นะครับนี่ อยู่ทางด้านนี้โอ้โห โบราณมาก เป็นเนื้อ กระเบื้องเขา ก็จะ บรรยายไม่ถูกเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นปางนาคปก
เพราะว่าหลากหลายมากมีพระพุทธ มีพระผงมีพระชิน
มี พระ เนื้อชินเนื้อเก่า
มี เนื้อเก่าเนื้อโบราณ
บางชิ้นผมก็ไม่รู้จักนะครับ นี่
ท่านก็นำมาวางให้ชม
อันนี้เขาเรียกว่า
มีดาบ
ดาบสำริดอายุ700 ถึง 800 ปี
700 ถึง 800ปี
นำมาทำสังคโลกนะครับดูนี่ นี่นะครับนี่ดูดาบ
ดาบขวาน
นี่ดูดาบนะครับ ดาบโบราณนะครับเนี่ยดูขวานโบราณ
อันนี้ก็จะเป็นไหโบราณ
ไหเป็นไหนะครับ
แล้วก็มีพระติดเต็มเลยนะคะเป็น ของเก่าดั้งเดิม
มีดโบราณนี่เรามาดูมีดโบราณ
มีหลายตู้มากมายให้ชม
มีดโบราณ อายุก็700-800 ปีนะครับ ตรงนี้
ที่ท่านได้กล่าวไว้
นี่ก็ เป็นของเก่าทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่ดูขวานนะครับดูแค่ขวาน ไล่เรียงมาเลยขวานโบราณ มีดดาบโบราณ โอ้โห ดู
แล้วด้านล่างก็จะเป็นเงิน มีให้ชมมากมายเลยนะ
มีเงินหลายสกุลเลยเพราะว่าทั้งมีทั้งคนต่างชาติคนจีนมาได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ
ท่านก็จะ ปิดเต็มไปหมด
ดูตัวนี้โอ้โหเนี่ยอลังเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกพระรอด
รอด นี่
ชมไม่หวั่นไม่ไหวเลย
เยอะมาก ไปชมด้านนู้นต่อ เอาหนึ่ง
นี่หายชลบุรีครับ นี่หายชลบุรี
ไหโบราณ
บาท
บาทโบราณ
บาท
ผิดที่
บาท
บาทโบราณ นี่โอ้โหนี่ก็บาทโบราณ
บาทครับบาท
อันนี้ใช้นั่นแปะ
สังคโลกที่เก่า
ไกด์นี่ไม่พูดเลย
สังกะโลกโบราณนะครับนี่คือไห
ไหน
ที่
บาทโบราณ
บาทใช่ไหมครับ
บาทบาทบาท
ชมไม่ไหวเลยจ้าใครที่ชอบของเก่านี่
อันนี้จะเป็นขุนแผน
นี่ขนาดด้านข้างเขาก็ จะ
ขุนแผน
ปิดพระเต็มไปหมดเลยเป็น
ขุนแผนขุนแผนตอนนี้
ให้สวยงาม
นี่
คุณแผนเคลือบนี่
อืม
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวไปดู
ชม ตื่นตาตื่นใจมากที่นี่
อืม
ใครที่ชอบของเก่านี่มาดูกันได้เลยนะ
ต้องมาที่นี่เลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเนี่ยวัตถุ
วัตถุมงคล
มงคล
หลากหลาย
อันนี้ชั้นแรกนะครับ
ท่านก็เก็บสะสมนำมาไว้ที่นี่
มี3ชั้น
โอ้โห
มี3ชั้น
3 ชั้น โอ้โหแบบ สุดยอดอลังการมากที่นี่
เดี๋ยวเราจะไปชั้นต่อไป
อันนี้ชั้นแรกนะคะชั้นแรกเดินมาเยอะขนาดนี้ ว้าว คือแบบว่า มองตาลายมาก มองตาลายมากจริงๆ คือมองตาลายมากจริงๆ
โอ้โหต้องมาเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
เดี๋ยวเราจะไปชั้นสอง เราจะไปชั้นสอง
โอ้โห เป็นสมเด็จโต ต่อไปเราไปชั้นสอง
ตอนที่สองนี่เราเข้ามาก็จะเจอ พวกไหโบราณนะครับที่ท่านได้สะสมเก็บไว้ที่นี่นะครับเนี่ยมีทั้ง อะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นแผ่นจารึก
แผ่นจารึกโบราณ
นะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นหีบ
อันนี้จะเป็นหีบเป็นสมเด็จโต
สมเด็จโต
ครับก็ไล่มา
พระพุทธปิด ฝังพลอย
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผง เนื้อผงนะครับด้านนี้ตู้ด้านนี้เป็นเนื้อผง
ชมหลักตามากชม พี่ นี่ทางนี้ก็จะเป็น
ถ้าใครชอบ ศิลปะ
ชอบพระเครื่อง
พระเครื่องก็ได้ให้มาชมที่นี่
มาชมที่นี่ได้
นะครับเนี่ยพามาดู
มีสมเด็จโตนั่งเรือ แล้วก็มี จารึกอยู่ด้านหลังเขียนอักษร ภาษาขอม
ภาษาขอม
มีหีบต่างๆ
มาทางนี้ดีครับ
ครับเดี๋ยวจะขึ้นอีกนะครับ
ถ่ายไม่หวั่นไม่ไหวเลย
จะขึ้นอีกนะครับ
ช่างกล้องก็ถ่ายไม่ไหว
ตอนสงครามโลกครั้งที่อะไรวะ
อันนี้เป็นหีบเก่า
หีบโบราณ
โบราณ ด้านบนจะเป็นอะไรอ่ะเป็นไม้
สมัย เป็น
หีบเหมือนกันแต่เป็นสำริดอันนี้สำริด
ข้างบนน่ะเป็นไม้
สำริด
ไม้เก่าแก่ไม้พายเรือเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่ซิกซอว์
นี่ข้างล่างก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ
บาท
เป็นไม้ที่ว่างัว
เกวียน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อ่ะอันนี้มันเหมือนกับหน้าโบสถ์อะ
คาดงัวใช่ป่ะ นางงัวพระนางไม้นาง
สำหรับ
วางกันได้ใหญ่เนี่ยของจริงด้วย
ยกช่อฟ้า
เออตัวใหญ่
จริงของจริงเนี่ย
อู้นี่โบราณมากเลยกี่พันปีนี่
โอ้
เก่ามากท่านไปหามาจากไหนโอ้โห
ตะปูอย่าไปโดนนะ
ดู
ผมไม่ชอบโดน
นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน
หีบดูหีบโบราณ
ชั้น
วัตถุโบราณ
หีบบุกเงิน นี่คือบุกเงินใช่ไหม น่าจะใช่
ครับแล้วเดี๋ยวขึ้น
อ่า
โอ้
อีกชั้นนะครับ
อีกครั้ง
ครับก็
นี่
ไปทางด้านนี้อันนี้เป็น
ถ้าอยู่ที่นี่สงสัยจะอยู่หลายชั่วโมงมากเลยเพราะว่า หลายชั้นมาก
หลายชั้น
พี่ตะปูเราของพวกเรา
ครูบาศรีวิชัย
มา
ครูบาศรีวิชัย
โอ้แม่ยูทูบเบอร์
พระพุทธรูป
อันนี้จะเป็นทางเนี่ย
ลำพูน
ลำพูน ติดลำพูน
ลำพูน
ลำพูนดูนะครับเนี่ยโอ้โห ติดเต็มผนังเลยเนื้อ
เนื้อดินลำพูน
เนื้อดินลำพูน
ดิน นี่
นี่ชั้นแรกนะคะ
องค์ที่ใช้องค์ที่เอามาขายเนี่ยองค์อะไรเนี่ย
ยังไม่จบ อ้าวต่อไปจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นภาพอันนี้ก็จะเป็นภาพ
อันนี้ชั้นสองเหรอ นี่เขาจะติดเต็มไปด้วยพระหมดเลยประตูโบสถ์ผนังโบสถ์
จะเป็นเนื้อสำริด
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อชิน
นี่ชั้นนึงอ่ะ
เนื้อชินต่าง
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
มาครับมา
ๆมีเหรียญตังรูเหรอเหรียญตังรู
ตังรูโบราณ
ตังรูตังรู
ตังรูของจีนหรือ
ตังรูจีนเหรอ อ๋อ
เหรียญตังรูท่านก็ได้นำมาติดให้เราได้ชม โอ้โหแต่ประตูขึ้นประตูลง
ทางขึ้นก็จะมี
สวยมาก
พระตลอดเลยนะครับ
มีพระติดให้ชม
ดีนะก็เปิดหอแล้วทำอะไร
ตลอดเลย
อันนี้จะเป็นเปลือกหอยนะลายเนี่ยเป็นเปลือกหอย เขาเรียกหอยอะไรนะ
สุดยอดเลยการ
ดู
ทำให้เราได้ชม
โอ้
แบบ
นี่
คือแบบว่า
ขนาด
Amazing เชียงราย
ขนาดขนาด
Amazing
ขนาดแค่ประตูนะเนี่ยโอ้โห
ซุ้มประตูก็
ซุ้มประตูเป็นนกยูงทำจาก
คือให้เราได้ชมตลอดทาง
คิดตั้ง ไม่
3ชั้นน้องบอกนะคะต่อเราเพิ่งจะผ่านชั้นแรกมาก็ชมไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว น่าจะชมประมาณสัก แสนองค์ไปได้แล้วด้านล่าง
นี่ดูอันนี้จะเป็นเนื้อชิน ปิดทองด้วยนะครับก็เป็นปิดทองอันนี้ นี่เนื้อชินปิดทอง
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็น
พระล่วงอ่ะพระล่วงลางปืนนะ
เนื้อชิน ลวงปืนปิดทองด้วย
ป๊าด
ปางลีลาใช่ไหม
ใช่ปังลีลาเนื้อดิน
น้องนี่ก็อยู่แล้วมั้ง
เนื้อต่างๆ
โอ้
อ้าว
สุดยอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตุลา
ยอด
หนูจะใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่ แล้วก็จะเป็น
เด็กใส่คนนะครับ
ขนาดหลังคานะครับยังเป็น ลดหลั่นเป็น
โอ้โห
ดูครับโดนครับโดย
ชั้นให้เรา ได้ดูเนี่ยโอ้โห
พญานาคลูกเป็นเศรษฐี
คือแบบว่าสวยมากๆสวยมากๆที่นี่
แล้ว ทุกช่องจะมีพระหมดเลยนะครับ
ย้ำต้องมาเองมาชมเอง
นี่ครับมาดูโรงภาพยนตร์นะครับ
ต้องมาชมเองใครที่ชอบของโบราณ ต่างๆเครื่องสังคโลกพระพุทธพระเครื่อง ที่นี่มีให้ชม เดินกันเพลินๆไปเลย
เดินเพลินเลยครับเนี่ย ดู
นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นเสาเสาเขาก็จะทำช่องไว้ให้พระ ท่านก็นำพระมาวาง
ก็เอา ใส่ไว้
ได้สวยมาก เสาหล่อโอ้โห
ด้านบนก็จะเป็น
เผื่อใครมาอาจจะได้ไอเดียไปตกแต่งบ้านได้
มหา พระมหาจักรพรรดิ
<laughs>
ทรงเครื่อง ด้านบน
นี่ครับโซนเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ประกบ
ครับ
เดี๋ยวกลับทางนี้ก่อนเนี่ยนะ
พระบูชา
ไอ้นางช้างกลับเข้าไปบ้าน
หลากหลาย
ไอ้หน้าโคติดอ่ะใช่ป่ะ
นี่
ดูบาน
แล้วเราจะหาวิธีไปได้ไหม
ไอ้เส้นไหนได้
สวย
นี่ไปเส้นนี้
ไปไหนได้
นี่
นี่จะเป็นเสาศิลา
พิพิธภัณฑ์
ถ่ายแล้วก็นี่อะไร
ทำจากไม้
เสาศิลาเต็มเลย
ทำจากไม้นะเนี่ยเป็นไม้
คนสมอ
เก่ามากเลยนี่ที่นี่
คนก่อ
อันนี้ก็จะเป็น
ไม้แกะ
บาท เป็นไหต่างๆ
ไหโบราณนี่ไหโบราณเนี่ย ยุค กี่ร้อยปีไม่รู้แล้วมาประกอบอาจจะแตกนะครับ
เนี่ยแกไปเดินหานะ หมดแล้วหมดแล้ว
นี้แล้วก็ เป็นห้อง นี่เจ้าแม่กวนอิม
เมื่อกี้หนูนั่งไหนนะ เมื่อกี้หนู
กราบไหว้
นะครับลงแล้วนะครับ
ตัว มานี่นี่มองนู่น กำแพงนะกำแพง ข้างนอกนู่นนะ
โอ้โห
ถึงบอกว่าที่นี่เยอะมากเลยนะครับ
คิดก่อน